ฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือรายการรักเกมเมอร์อยากโชว์ริวิวนี่อยู่ในช่วงทีสักทีโชว์รีวิวนะในช่วงสอน นะครับ สอนอะไรก็ได้ที่ฉันจะสอนได้นะครับ อันดับแรกก็สอนเปลี่ยนรูปแล้วก็สอนลงเกมไหมครับนะแค่ลงนะส่วนโหลด คลิปอื่นน่าจะมีนะก็ขอไปว่าไม่ได้ทำโหลดเป็นนะอ้าวผมพูดจริงนะผมไม่ได้พวก บ้าๆแล้วก็อะไรอย่างนี้ นะครับแต่ว่าผม ยังไงเน็ตมันช้านะก็เลยไม่อยากเข้าเอาเพิ่งรู้จริงๆเน็ตมันช้านะครับ อันจะเปลี่ยนรูปมาเลยให้คุณคลิกขวานะ คลิกขวาอยากคลิกตรงนี้นะจะสอนแบบละเอียดแล้วกัน น่าจะคลิกตรงนี้นะ เนี่ยอยากคลิกขวาที่ตรงนี้นะมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่าคลิกครับ เอาออกเลยครับ ให้คุณคลิกตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่รูปไอคอนบนหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะคลิกตรงนี้คลิกขวาติ๊ก จะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะเทคนิคต่อไปก็คือ นะครับมุมนี้นะ เป็นมุมแรกใช่ไหมฮะเราปล่อย นะเราปล่อยคลิกขวาปุ๊บก็อยู่ที่มุมนะ เห็นไหมฮะ ให้เรา คลิกขวาเสร็จแล้วให้เราเลือกสุดท้ายนะสุดท้ายย้ำมาสุดท้ายอย่างเดียวนะ เยี่ยมเลย จากนั้นอีกเลยที่อันที่สองนะ จากนั้นให้คุณเลือกตรงนี้นะคุณจะ เลือกรูปที่เราโหลดมาเนี่ยตรงนี้นะทีนี้คลิกเข้าไปคลิกซ้ายเข้าไป นะครับ คลิกเข้าไปเลย สองรูปนี้นะ รูปอะไรก็ได้นะ โอเคอันนี้ โอเคแล้วคลิกนะ แล้วสอนลง Minecraft นะมาจะสอนลง ให้คุณเข้าที่เนี่ย My Computer เนี่ย ที่เดียวนะที่เดียว คุณแล้วแต่ว่าคุณเก็บตัวที่โหลดมันเข้าเอาไว้ที่ไหนนะ อันแรกก็ อย่างเช่นคุณเก็บไว้ได้ดีก็เอาไว้นะ ได้ซีก็เอาไว้นะแล้วแต่คุณ คุณเก็บไว้ที่ไหนนะ ผมก็จะเก็บไว้ที่เกมนะแล้วก็ Minecraft แล้วก็ นี่นะเหตุผลนี้ทำยังไงต่อ คลิกขวา Open หรือดับเบิลคลิกนะ อาจจะเจอหน้านี้ให้กดอันนี้นะครับ อันนี้ ให้คุณเลือกไดเอาไว้นะ ผมก็จะเอาไว้ที่ My Com ไดซี แล้วก็เกม แล้วก็ Minecraft แล้วก็ โอเคแล้วก็นี่ไว้นะ yes โอเค นะแค่นี้ก็ได้ Minecraft แล้วนะงานนิดเดียวอันนี้ของเราก่อนสวัสดีครับ